อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราไป ไปไหน ไม่รู้งบสามร้อยบาทของเราไปไหนดีวะ เออ ปากคลองตลาด โอเค วันนี้สามร้อยบาทของเราไปเที่ยวปากคลองตลาดกัน งบสามร้อยปากคลองตลาดเราจะไปสุดตรงไหน ไป เดี๋ยวไปไหว้พระที่ไหนก็ตามไปดูแล้วกัน เจอกันอนุสาวรีย์สตาร์ทกันที่อนุสาวรีย์ไป อ่ะ ตอนนี้ถึงอนุสาวรีย์แล้ว เกาะลาดวิถี เดี๋ยวเรารอสายแปด สายแปดในตำนาน อืม ไปสะพานพุทธ เออ นั่งสายแปดไปลงแถวสะพานพุทธอ่ะ เดี๋ยวเราก็เดินสวนกันแถวนั้นอ่ะ น่าจะมี อ่า ที่ให้เราไหว้พระกันนะ เพราะว่ามีรูปปั้นรัชกาลที่หนึ่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็น่าจะมีศาลท่าน น่า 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 น่าจะมีอะไรสักอย่างเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน เพราะกูไม่ค่อยหาข้อมูลอ่ะ กูไปมั่วอย่างเดียว แล้วเราก็จะหาของกินด้วย เราก็จะเดินดูวันนี้เป็นสายหวาน เดินดูดอกไม้ เออ ตามนั้นนะ ตอนนี้อยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราเริ่มสตาร์ทกันแล้ว สามร้อยบาทเราสตาร์ทที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เฮ้ย สายแปดมาเว้ย ไปละ สายแปด สายแปดมาแล้ว สายแปดในตำนานมาแล้ว อ่ะ ถึงแล้วสะพานพุทธ วันนี้เราก็เดินทางกันเนียนๆ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ถึงแล้วสะพานพุทธ เออ สุดสายสายแปดพอดี เดี๋ยวเราก็มั่วซุยกันแถวเนี้ย เอ๊ะ เราจะไปไหว้รัชกาลที่หนึ่งยังไงวะ เราไปไหว้รอหนึ่งตรงไหนวะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆมั่วกันไป เดินมาริมน้ำเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนี่ น่าคุ้นๆนะ น่าจะเป็นวัดประยูร ประยูรอะไรวาดวาดสักอย่าง วัดประยูรอ่ะ เออ ริมน้ำ น่าจะใช่นะ วัดประยูรหรือเปล่า อ่า ที่มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย แต่ผมไม่ได้ข้ามไปนะ ไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ก็วัดประยูรนะ ไม่ใช่วัดประยูรรังสิตนะ เออ โอเค ตามนั้นนะ เดี๋ยว เมื่อกี้นั่งรถเมล์มา ยี่สิบบาท สุดสายสายแปด จากอนุสาวรีย์ ยี่สิบบาท เดินมาเรื่อยๆเจอถนนตรีเพชร เอ๊ะวัดอินทรวิหาร งานประจำปี เดี๋ยวก่อนนะ งานประจำปีวัดอิน หนึ่งถึงสิบ อ๋อ ถ้าใครไม่เคยไปวัดอินนะ ไปดูที่ช่องผมได้ผมไปมาแล้ววัดอิน ไปขึ้นมาแล้วเนี่ย เออ เดินเดินขึ้นมาแล้ว เดินเดินขึ้นไปดูมาแล้วพระบรมสารีริกธาตุ ถ้าใครไม่เคยไป ไปดูที่ช่องผมได้ และที่นี่คือวัดอะไรน่าจะเป็นวัดเลียบ เราลองเข้าไปดูไหมวัดเลียบ ถนนตีเพชร อ่าเดี๋ยวลองเราลองเข้าไปดูกันวัดเลียบ อยู่หน้าวัดราชบูรณะ เขาเรียกวัดเลียบใช่ไหม น่าใช่นะวัดเลียบเนี่ยแหละวัดเลียบเออ วัดเลียบ เออวัดเลียบน่าจะใช่แหละ คงต้องใช่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน มีนักท่องเที่ยวเข้าไปด้วย นักท่องเที่ยวไม่กี่คนหรอก โทษนะครับอันนี้เขาเรียกวัดเลียบป่ะครับ
วัดเลียบวัดราชบูรณะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะแต่ธรรมดาเขาเรียกวัดเลียบสะพาน
<laughs>
เดินเดินไปดูรถ ไปเยอะแยะก็บ่ไปเนาะมหาชนตะคน
และนี่คือโบสถ์วัดเลียบ ไปกันเดี๋ยวเราเข้าไปมั่วสุยวัดเลียบกัน เอวัดเลียบ วัดเลียบมีของดีอะไรเปล่าวะ เราลองเข้าไปดูกัน หลังจากที่เดินวนพระอุโบสถมารอบนึง เขาปิด หรือว่าเราต้องขึ้นไปเปิดวะผมก็ไม่กล้า ขึ้นไปละลาบละล้วงนะอืม แต่ผมเขาเห็นแต่ผมเห็นเขาปิดประตูสี่ด้านเลยนะพระอุโบสถเนี่ย เออผมก็เลยไม่กล้าขึ้นไป ถ้ายังไง เราก็ ลองไปหาเหลี่ยมอื่นแล้วกันนะ แต่ว่า เหลี่ยมอื่นเขาก็ปิดประตูหมดเลยหรือว่ายังไงเนี่ยหรือว่าข้างในมีแอร์วะ อืมยังไงวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว มาไม่ถูกทางแล้วกู อ่ะ ไปกันต่อแล้วกัน เดินเป็นคนงงๆหนึ่งคนในวัดเลียบ เอ๊ะหรือว่าเขาไหว้กันข้างหน้าวะ เราลองไปดูกันเมื่อกี้ผมเข้าข้างๆเออเมื่อกี้ผมเข้าข้างๆลองดูว่าข้างหน้ามีไหม ข้างหน้ามีให้ไหว้พระไหมเดี๋ยวเราไปลองดูกัน โอ้ยเป็นหนุ่มฮอตเป็นหนุ่มฮอตอีกแล้วเนี่ยกู โอ้ย หนุ่มฮอต ถามพี่เขาด้วย พี่ครับ อันนี้เข้าขึ้นไปขึ้นไปดูขึ้นไปดูได้
ได้ครับผม ได้ครับเนี่ยขึ้นไปทางประตูนี้เลย
เออ โอเคแล้วก็พระอุโบสถนี่เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับเขาปิดครับ
โอเคครับขอบคุณครับ อันนี้คือพระปรางวัดเลียบ ขึ้นไปดู เออแต่ถ้าเราขึ้นไปเราจะกลายเป็นหนุ่มฮอตนะ อ่ะ ขึ้นไปดูซะหน่อยไหนๆมาแล้ว พระปรางวัดเลียบ โอ้ย เออโอเคด้านนี้ไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่ ดูกันด้านนี้แล้วกันนะ พระปรางวัดเลียบ โอเคไหม พระปรางวัดเลียบ เออมุมนี้มุมนี้แดดบังพอดีไม่ค่อยร้อน และนี่ก็คือวัดเลียบ พระอุโบสถเขาปิดนะดูไม่ได้ โอเคนะ เดี๋ยวเราไป ปากคลองตลาดกันดีกว่า โอเคตอนนี้มาถึง เดินอยู่ปากคลองตลาดแล้ว ก็ปากคลองตลาด ของกิน อยู่ไหนหมดวะ กูจะแดกดอกกุหลาบอยู่แล้วเนี่ย ดอกกุหลาบมั่งคาร์เนชั่นมั่ง ดาวเรืองซะเยอะถ้ากินดาวเรืองได้นี่กูอิ่มแล้วเนี่ย เออ อยากดูดอกไม้ไหม เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ให้ดูเอาไหม อยากดูดอกไม้กันไหม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆดูดอกไม้กันดีกว่า เดินไปเดินมาถึงถนนบ้านหม้อแล้ววะเฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะอันนี้น่าสนใจ ฝรั่งมองดูอะไรกัน
Comme les, les Africaines, les Birmans.
Oui.
เดี๋ยวกูทำตัวกลมกลืนกับฝรั่งกัน
Chic, c'est pour chiquer. Et ça, c'est du cicare.
อ๋อ
Donc, dans les
ซิก้าซิก้า
Après chic.
แล้วก็เชียนหมาก
C'est comme le
หมากพลู
Oui, oui.
เราก็นึกว่าดูอะไรกัน อ๋อ ขมวนทิก้า กับเชียนหมากพลู ที่เขาเอาเอาไว้ไหว้ ที่เขาไว้ไหว้ไหว้พระ ที่เขาไว้ไหว้พวกเจ้าทงเจ้าที่อ่ะ เออ นั่นน่ะ อ๋อ ฝรั่งไม่เคยเห็น เฮ้ย พวงมาลัยสวยว่ะเฮ้ย เดี๋ยวพาเข้าไปดูตลาดดอกไม้ เอ๊ะดอกอะไร ใบอะไรวะ เอ๊ะทำไมกล้วยไม้มีหลายราคา อ๋อ คนละสีเนาะ ถ้าเข้ามาก็ระวังลื่นกันด้วยนะ แน่นอนเราเดินตามนักท่องเที่ยวไป เราฟอร์มเป็นฝรั่งเลย หน้ากูคล้ายมากกับฝรั่งอ่ะ ตอนนี้กำลังสวดตีเนียนเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่ง เป็นนักท่องเที่ยว เดินตามเนียนๆเลย มีไกด์ฟรีด้วย กูสะกดรอยตามฝรั่ง มีฝรั่งคนหนึ่งรู้ตัวเว้ยว่ากูสะกดรอยตาม เดินไปเรื่อยๆ ฝรั่งตื่นเต้นเจอคะน้า เจอผักคะน้าผักบุ้งตื่นเต้น เขาตื่นเต้นวะกูก็ตื่นเต้น กูสะกดรอยตามเขาอยู่เนี่ย ไง กูสะกดรอยตามฝรั่งอยู่ หุ้ย มีลูกตาลด้วย แม่ ลูกตาล เห็นแล้วอยากกินเลยว่ะ เดี๋ยวผมสะกดรอยตามฝรั่งกันนะ ผมเจอแล้ว ผมเจอศาลเจ้าแล้ว นู่นอยู่ข้างหน้านู่นเลย ศาลเจ้า ดีนะผมสะกดรอยตามฝรั่งมา เลยเจอเลยศาลเจ้า ไปละผมเดินฉีกผมเดินฉีกชาวต่างชาติแล้ว นี่ มาไหว้ตรงนี้แล้ว ศาลเจ้า เรียกศาลเจ้าอะไรอะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู อ้าวตกลงผมหาข้อมูลมาผิดเหรอ <laughs> อ๋อรัชกาลที่หนึ่งอยู่ตรงสะพานพุทธ ถ้าใครจะมาไหว้ นะตรงสะพานพุทธอ่ะ <laughs> โอ้ยน้ำตาจะร่วง สะพานพุทธไม่ใช่รัชกาลที่หนึ่งใช่ไหม ข้อมูลผมก็ผิดพลาดอยู่บ่อยๆ <laughs> เนื่องจากผมมั่วไง ตรงนี้เป็น สมเด็จพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ บุญมา อืม สมเด็จเจ้าพ่อปากคลองตลาด เออนี่ สมเด็จอ่า องค์สมเด็จเจ้าพ่อปากปากคลองตลาด ตรงสะพานพุทธอ่ะ คือรูปปั้นของ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกใช่ไหมรัชกาลที่หนึ่ง อืมนั่นแหละตรงสะพานพุทธอ่ะ ที่องค์ใหญ่ๆอ่ะผมแนะนำถ้าใครจะมาไหว้รัชกาลที่หนึ่งนะ ตรงสะพานพุทธอ่ะ มากลางคืน หลังหกโมงเชื่อผม ถ้ามาตอนกลางวันนะ ตัวเปียกเหมือนผมอะ แต่ถ้าใครจะมาไหว้สมเด็จเจ้าพ่อปากคลองตลาด ก็มาได้ อยู่กลางตลาดเลย กลางตลาด กลาง เออเนี่ยกลางกลางปากคลองตลาดเลย อืม ตามนั้นนะถ้าข้อมูลผิดประการใดอย่าโทษผมนะผมมั่วมา นี่ องค์สมเด็จบุญมา สมเด็จกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ นี่นะนี่เลย ก็มาไหว้กันได้นะ เฮ้ยไอเหมียว แต่ตอนนี้แดดแรงมากเลย หน้าไหม้อ่ะเป็นหนุ่มฮอตอีกแล้วไปไปเปลี่ยนแนวหาของกินดีกว่า เออเห็นร่มสีแดงๆขาวๆนั่นไหม ก็จะเป็นแผงขายของกินอ่ะ แต่ผมว่าราคา สำหรับผมคือ ถ้างบสามร้อยผมผมก็กินได้แค่ไม่กี่อย่างอ่ะ งบของผมมีจำกัด เออ เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันว่ากินอะไรได้มั่ง ผมจะ หาราคาที่เหมาะสมกับผมอ่ะ เออ เมื่อกี้เดินเข้าไปชาร์จแบตในเซเว่นมาแล้ว ชาร์จแบตร่างกายมัน ตัวแห้งมาหน่อยนึง ไม่งั้นเป็นหนุ่มฮอตนะตัวเปียก เออ อ่ะเดี๋ยวเราดูของกินกัน ว่าไหวว่าไหวอะไรบ้าง โอ้ ปอเปี๊ยะทอดชุดละห้าสิบ ชิ้นละสามสิบ มีผัดไทย ไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่ง อันนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้านี้น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าคนกินเยอะอยู่ ส่วนนี้ก็ขนมปัง ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้านี้น่าน่าจะอร่อยคนเยอะแต่ผมกินไม่ได้ ใส่กะละมังหกสิบบาทถือว่า ราคาโอเคนะ ใส่กะละมังหกสิบบาทเนี่ย ขนมหวานกินแล้วก็น้ำตาลขึ้นเนาะยี่สิบบาท ข้าวเหนียวหมูฝอย ข้าวต้มมัดปลาทู เข่งละยี่สิบ ปลาทูเข่งละยี่สิบโอเคกันไหมวะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณแห้งกล่องละยี่สิบ ข้าวคลุกกะปิ โอ้โหยำแหนมแปดสิบเยี่ยม มีเย็นตาโฟ และนี่คืออะไร อ๋อ เปาจี่ ใจก๋วยเตี๋ยวแห้งว่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง แต่ไม่เอาอะ ไม่เอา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  ไม่ค่อยอยาก มีโรตี มีโรตีกรอบด้วยว่ะ ร้าน กระเพาะปลา ไก่แก้ว ไก่แก้ว เอ๊ะนี่คือร้านอะไร ยำลูกชิ้นปลาสี่สิบบาท ผ่านไป ว่าที่นี่ไม่มีอะไรเร้าใจเลยว่ะ อุ้ย มีไกด์นำเที่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวเราสะกดรอยตามแก๊งนี้ได้ไหมไม่เอาดีกว่าพอแล้วว่ะ เป็นหนุ่มฮอตและร้อนไม่มีอะไรจะกินด้วย เดินไปอีกเรื่อยๆ กูเจอของที่เหมาะสมกับกูแล้วว่ะ กุ้ยช่ายทอด เทส กุ้ยช่ายทอดปากคลองตลาด ร้านอยู่แถวแถวป้ายรถเมล์นะ เมื่อกี้เดินมาก็ไม่มีว่ะ แต่ตอนนี้มีว่ะ กุ้ยช่ายทอดขายไงครับชุด
ชุดละสามสิบค่ะเฮีย
เอากุ้ยช่ายทอดชุดหนึ่ง
แยกราด
ราดเลย กุ้ยช่ายทอดมาแล้วชุดละสามสิบ เดี๋ยวเราไปลองกินกันที่อู่รถเมล์สายแปดความจริงตรงนี้ก็ขึ้นได้แหละ แต่ไปขึ้นตรงนู้นดีกว่า ไปชมริมแม่น้ำด้วย กินขนมกุ้ยช่ายริมแม่น้ำ สุดยอดปะล่ะ ไม่ไหวร้อนชิบหาย สอย จับเลี้ยงมาขวดหนึ่ง ยี่สิบบาท โคตรร้อนเลย เดินไปเดินมา ได้เวลาสอยกุ้ยช่าย ลองแม่งทุกตลาดกุ้ยช่ายกูอะ กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายปากคลองตลาด อืมดี ทอดได้กรอบดี อืม โอเคเจ้านี้ถือว่าผ่าน ผ่านเลย เดี๋ยวกินกุ้ยช่ายเสร็จก็ นั่งรถกลับอนุสาวรีย์ละ สบายสบายวันนี้สามร้อยเราไม่ค่อยได้กินอะไรหรอกกินแค่นี้กุ้ยช่าย อืม อืม อร่อยอะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยสามสิบบาทได้เยอะอยู่ มาเรานั่งสายแปดกันไปกลับอนุสาวรีย์เลย ตกลงว่าวันนี้ภารกิจ ปากคลองตลาดของเรา ร้อนระอุอย่างเดียวเลย สุดท้าย ไม่ค่อยได้กินอะไรนะ แล้วก็ นั่นแหละขึ้นไปชมวัดเลียบนิดหน่อย แล้วก็ ไปไหว้ สมเด็จบุญมา กลางตลาดปากคลองเลยนะอืม แล้วก็กินกินกินกุ้ยช่ายหมดไป วันนี้หมดไป มายี่สิบ กับสาวรียี่สิบนั่งสายแปดนะ แล้วก็ ซื้อกุ้ยช่ายไปสามสิบ แล้วก็ ซื้อ จับเหรียญไปยี่สิบ เก้าสิบบาท วันนี้ หมดไปเก้าสิบบาท ไปเดี๋ยวเรากลับสาวรีกัน ไปดูว่าสาวรีเรามีอะไรกินกันต่อไหม ตกลงถึงอนุสาวรีย์แล้วเรียบร้อย อ่ะการเดินทางของเราวันนี้ก็สิ้นสุดแล้วสามร้อยบาทเราเหลือๆสบายๆเหลือๆก็เดี๋ยวเราซัด จากกันไปด้วยข้าวเหนียวปิ้งร้านป้าตีนสะพานลอยเกาะพหลโยธินแล้วกัน อ่ะตกลงสามร้อยบาท เที่ยว ตลาดปากคลองของเรา ก็จบเพียงกันเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปเที่ยวไหนไม่รู้วัดไหนไม่รู้สามร้อยบาทของเราไปจบละเจอกัน อี พี หน้าบาย อ่าวันนี้เราจากกันไปด้วยข้าวเหนียวเผือกป้าแล้วกันเอาข้าวเหนียวเผือกครับสามอัน
เหนียวเผือกสาม
ครับผม
อ๋อ สาม
ครับ เอาวางไว้ก็ได้ วางไว้ในตะกร้าก็ได้
<laughs> เอาอะไรจ๊ะ
เอาข้าวเหนียวเผือกสามค่ะ
เผือกค่ะ เผือกสาม
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ขาย